ไม่มีคำแก้ตัวสำหรับรัสเซียในการที่จะเผด็จศึกยูเครนในเวลารวดเร็วและง่ายอย่างที่คิดนะครับ บรรดานักวิเคราะห์เห็นพ้องกับการประเมินของอังกฤษที่ว่าแผนการรบดั้งเดิมของรัสเซียนั้นกำลังล้มเหลว แต่มีสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่ารออยู่ครับ นักวิเคราะห์ของอัลจาซีราชื่อโทมัสโอฟอร์กอ้างการประเมินของกระทรวงกลาโหมอังกฤษเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่า ปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียในยูเครนชะงักงานไปเกือบทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นทางบก ทางทะเล หรือทางอากาศ แถมยังสูญเสียกำลังพลจำนวนมาก สอดคล้องกับการประเมินของชาติตะวันตกอื่นๆที่มองว่าเกือบ1 เดือนของการบุกยูเครน รัสเซียไปไม่ถึงเป้าหมาย ทั้งที่ก่อนบุกเตรียมกำลังพลประชิดชายแดนยูเครนไว้กว่า 200,000 นาย นักวิเคราะห์จากวิทยาลัยการสงครามของสหรัฐบอกว่า รัสเซียคาดหวังว่าสงครามจะจบโดยเร็ว จึงไม่ได้วางแผนทำสงครามระยะยาวทางด้านโลจิสติกส์เสบียงคลัง การหมุนเวียนกำลังพล และแม้แต่เทคโนโลยีสารสนเทศ การรุกคืบจึงยากกว่าที่คิดไว้ ทั้งหมดเกิดจากการวางแผนที่แย่ ขวัญกำลังใจก็แย่ โลจิสติกก็แย่ แถมยังเจอการต้านทานอย่างหนักของยูเครนด้วย การวางแผนโจมตีแบบสายฟ้าแลบของรัสเซียจึงล้มเหลว และซ้ำรอยคล้ายกับสงครามระหว่างสหภาพโซเวียตและฟินแลนด์ ระหว่างปี 1939 ถึง 1940 เมื่อกองทัพโซเวียตรุกคืบ และยึดชายแดนที่ไม่มีความสำคัญมากนัก แต่เจอการต้านทานอย่างหนักจนต้องชะงักไป เช่นเดียวกับยูเครนที่ยังสามารถประสานการโจมตีได้เป็นอย่างดี จึงยังสามารถรักษาเมืองสำคัญไว้ได้ และให้บทเรียนกับมอสโกที่ประเมินความสามารถและความพร้อมรบของยูเครนต่ำเกินไปครับ อเล็กซานเดอร์ ดาวเนส นักวิเคราะห์จากมหาวิทยาลัยจอร์จวอชิงตันมองว่า อีกเหตุผลหนึ่งก็เพราะความเป็นเผด็จการ
Вот
ในตัวของปูตินที่ไม่มีใครกล้า
действительно сейчас Соединенные Штаты, их союзники по НАТО.
ทัดทานหรือ คัดค้าน
Моего собеседника, президента Соединенных
เช่นเดียวกับซัดดัมฮุส เซนแห่งอิรัก การป้อนข้อมูลผิดๆจากแม่ทัพนายกองเพื่อเอาใจแม่ทัพจึงทำให้ผู้นำมั่นใจผิดๆไปด้วย
Что в американском
ความล้มเหลวที่เกิดกับรัสเซียทำให้นักวิเคราะห์เกรงกันว่ามอสโกจะปรับแผนที่ทำให้ชาวยูเครนสุ่มเสี่ยงหนักขึ้น ทหารรัสเซียที่ถูกกดดันอย่างหนัก ขวัญกำลังใจที่ย่ำแย่เพราะการรุกไม่คืบก็อาจโจมตีแบบไม่เลือกหน้า แม้แต่การปล้นสะดมก็เกิดขึ้นแล้ว ซ้ำรอยประวัติศาสตร์ที่กลายเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับผู้โจมตี เมื่อไม่สามารถกำชัยชนะได้อย่างรวดเร็วในสนามรบก็จะเกิดความสิ้นหวังและกระวนกระวายใจ ลงท้ายด้วยการหันกระบอกปืนไปยังประชาชนเพื่อทำลายขวัญและกำลังใจ และกดดันให้ยอมแพ้ แต่ปฏิบัติการแบบนี้มักไม่ประสบความสำเร็จ แฟรงค์ เลดวิช อดีตเจ้าหน้าที่ข่าวกรองและอาจารย์มหาวิทยาลัยพอร์ตสมัธพูดถึงการประเมินความเสียหายประมาณ40%ของกำลังพลรัสเซียในสงครามยูเครน ถือเป็นระดับการสูญเสียที่สูงยิ่ง แค่ 3 สัปดาห์อย่างมากกว่า 20 ปีที่ทหารอเมริกัน และพันธมิตรเสียชีวิตในอิรักและอัฟกานิสถาน ล่าสุดสื่อของรัสเซียที่สนับสนุนปูตินยังรายงานตัวเลขความสูญเสียทหารรัสเซียไว้เกือบ 10,000 นาย แต่ในที่สุดก็จำเป็นต้องยกเลิกข้อความนั้นไป คาดการณ์ว่ารัสเซียอาจจะหยุดการโจมตีไว้ก่อน ก่อนที่จะรุกคืบอีกครั้ง และดูความคืบหน้าในการเจรจาหยุดยิงกับฝ่ายยูเครน ซึ่งประธานาธิบดีโวโลดิเมีย ร์เซเลนสกี้
Вітчизняна війна, війна з дуже
ยังคงพยายามเรียกร้องขอเจรจากับปูตินแบบตัวต่อ
впертим ворогом, який
ตัว
не звертає уваги на тисячі своїх,
และแสดงท่าทีชัดเจนแล้วว่า ยูเครนพร้อมที่จะยกเลิกเจตนารมณ์
навіть своїх убитих
ในการเข้าเป็นสมาชิกนาโต้
людей, убитих.
พร้อมที่จะประนีประนอมในอีกหลายเรื่อง ซึ่งรวมถึงต้องการให้
Ми про все знаємо,
ยูเครน
ми до всього готові,
ยึดหลักประเทศเป็นกลาง
але робимо все,
รับประกันเรื่องความ มั่นคง
аби врешті
ขจัดแนวคิดนีโอนาซี และให้ยอมรับสถานะการเป็นรัฐเอกราชของจังหวัดโดเนตสก์และลูกันส์รวมถึงไครเมีย ซึ่งอาจจะไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ผู้นำยูเครนก็หาทางเปิดช่องแก้ปัญหาด้วยการให้ชาวยูเครนลงประชามติ เซเลนสกี้ยังคงต่อสายตรงคุยกับผู้นำและสมาชิกสภาของประเทศต่างๆ อย่างต่อเนื่อง และมีคำคมทุกครั้ง ล่าสุดก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีทางออก ปูตินทำลายยูเครนก็เท่ากับทำลายตัวเอง ทั้งเขาและปูติน
Наказує воювати і тих, хто
ไม่ควรจะ ถูกบันทึกลงในประวัติศาสตร์ว่า
це.
เป็นฮีโร่ในประเทศที่ไม่เหลืออะไรแล้ว
Разговаривали с президентом Франции, он уже ночью.
แต่ตราบใดที่การเจรจายังไม่บรรลุผลก็เชื่อว่าปูตินจะไม่ลดละความพยายามในการโจมตีอย่างต่อเนื่อง แม้จะเสียหายอย่างมากก็ตาม ท่ามกลางความวิตกกังวลกันมากขึ้นเรื่อยๆว่าปูตินนั้นอาจจะเลือกใช้วิธีใช้อาวุธเคมีและชีวภาพ ซึ่งหากเลือกใช้วิธีนี้จริงสหรัฐและนาโต้คงจะไม่เพิกเฉย เหมือนอย่างที่เคยเกิดขึ้นในอิรักและซีเรีย เพราะเดิมพันครั้งนี้ยิ่งใหญ่กว่ามากครับ